สร้างบ้านพักผู้สูงอายุให้อยู่ เบลล่า ราณี พาคุณแม่สมทบทุนกว่า 500,000 วันที่ 29 เม.ย. 64 พลตำรวจเอกอัศวิน ขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์บ้านพักผู้สูงอายุ บ้านสะแกงาม กรุงเทพมหานคร โดยมีดาราสาวเบลล่า ราณี พร้อมกับคุณแม่ของเธอไปร่วมพิธี พร้อมยังมอบตังจำนวน 500,000 บาท ร่วมสมทบทุนการก่อสร้างบ้านพักผู้สูงอายุ บ้านสะแกงาม กรุงเทพมหานคร ในครั้งนี้ด้วย เบลล่ามอบ 500,000 สมทบทุนสร้างบ้านพักผู้สูงอายุ บ้านสะแกงาม กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้กรุงเทพมหานครได้เปิดรับบริจาคให้ผู้มีจิตศรัทธาได้สนับสนุนการดำเนินโครงการทั้งการสนับสนุนตังหรือวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง บ้านพักอาศัยแบบไทป้าเอสามารถเข้าพักได้ 8 คน ราคาหลังละ 2.6 ล้าน บ้านพักอาศัยแบบไทป้าบีสามารถเข้าพักได้ 14 คน ราคาหลังละ 5 ล้าน และอาคารอื่นๆ โดยผู้บริจาคจะได้รับการจารึกชื่อไว้ที่อาคาร ซึ่งปกติเบลล่าก็หมั่นแบ่งปันอยู่แล้ว